สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้แม่น้องนาดามาตามโค้งสุดท้ายของน้าจารย์งวดที่แล้วน้าจารย์ให้หกสองออกตรงๆนะคะ งวดนี้ให้มาแล้วค่ะ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องนาดาพาโชคด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้น้าจารย์สิไป
เลข
เข้ากะใดค่ะ
หกทุ่ม
หกทุ่ม
อ๋อเข้ากะหกทุ่มโอ้พากันซาวมาเด้นี่
กะหกทุ่ม ที่แรกกัน
ว่าลุว่าลุงเฮงมาก็เลย
ร้านว่าสิขาไก่เลยพอดีแล้วโอ้ยบ่ทันได้นอนอยู่ออกกามาเนาะ
จ้า
ก็เลยว่ามื้อรุ่นซะเนาะ
อืม
ไปกินต้มปลาไหล
อืม
แสดงว่าลุงเฮงบ่ทันทายแท้เนาะ
บ่
บ่ทันได้เคยถ่ายเทื่อ
ลุงลุงเฮงบ่รู้เด้นี่สายาอาจารย์หางเดียวนี่
บ่ทัน บ่ทันเห็นหน้า
อืมหางเดียว
บ่ทันเห็นหน้ากันจักเที่ยซ้ำก็ยังว่าเห็นแต่ในคลิปเล่าเบิ่งคลิป
นี่ล่ะ
อ๋อเห็นตั้งแต่อยู่ในคลิป
อยู่ เออ
ตัวตัวจริงกับตัวอันในคลิปคือกันบ่
ครับ
คือคักแต่ว่า <laughs> คนรอเติบ
ว้าโตจะอยู่ว่าของสั้นบ่ได้เมื่อไงเด้อมื้อนี้เด้อพุ่นน่ะ
บ่บ่
เอาสิมีเรื่องคุยกันโดดเติบตรงนี้พี่น้อง
พุ่นน่ะ
<laughs> เสียง
ตัวตัวจริงแหม
ตัวจริงนี่
ตัวจริงครับในคลิปอันไหนเฒ่ากว่ากัน
ได้คลิปเฒ่า
อืมนั่นเต้าอย่าเต้าอย่าออก
ตัวจริงนี่ผู้เฒ่า
แม่น
กล้องบ่อยเด้อเจ้าวันนี้
บ่เขาเจ้าเว้าถึงสี่หมด
แล้ว บ่เจ้าเป็นคนเว้าม่วนเว้าดีอีกซ้ำอีหลี
อืม สนุกเฮฮา
เออบ่คำเว้าลาว
อืม
คนติดตามอีหลี
อืมโอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยครับ
อีหลีเด้
ว่าแม่นเจ้า
เอาแม่ข่อยกดไลค์กดหยัง
พุ่นน่ะกดกดไลค์อยู่ได้นะ
โอ้ย เอฟ ซี เจ้าเจ้าซั่นน่ะ
เอฟ ซีจะได้
แต่ว่าข่อยข่อยบ่เคยอั่น
บ่เคย
ออกความคิดเห็นซื่อ
อืม
อืมบ่บ่ได้
อืม
ๆกดให้เบิดนี่
คอมเมนต์
จ้าขอบคุณหลายๆ
อืมขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณ
เด้อจ้า
หลายๆขอบคุณหลายๆ
หลายๆเด้อครับเด้อ
ติดตามเบิดเลยนี่เบิ่ง
โอ้ยบ้านบ่มี เอฟซี
เออสิคอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นำบ้านนำเมือง
ก็อยู่ได้นะเอฟซี
สิกด
เขาเจ้า
ข่อยบ่รู้ซื่อๆว่าเจ้าเป็นอาจารย์ให้เลขหาง
นี่แหละ อืม
บ่บ่
เดียวมันแต่รู้งวดที่ผ่านมา
เนาะ
อืม
นี่ล่ะบ่ซั่นบ่ข่อย
บ่อั่น
อืม
ตารวยสิรู้จัก
อื
อืม
มๆๆ
บัดนี้ถ้าตารวยเด้น่ะตารวยมาเลยว่าเทิงฟ้าวเฮ็ดงานก็เลยเอาฝากหมู่เจ้าท่านตัวเดียวนั่นน่ะ
อืม
งวดที่ผ่าน
สิให้จังซี่มาตลอดบ่ครับให้ตัวเดียวแม่นบ่
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หางเดียวฝากลงในคลิปพอสายห้าไอ้หก
คือ
หกสอง
สองหางเดียว
โอ้ที่แรกนี่ฝากไว้นำพ่อสายก่อน
จ้าฝากลงน้ำพ่อสาย
แม่น
คือข่อย
อืม
พวกหนูมาถ่ายคลิปพอสายอยู่นี่เพิ่น
เขาเจ้าคุ้มให้ข่อยลงแล้วข่อยเลยว่าข่อยฟ้าวเฮ็ดงานเลยว่าข่อยฝากเอาคัน
อืม
คันถือข่อยจังสิออกกล้องให้หมู่เจ้า
เพิ่นสัญญาเพิ่นว่าคันออกคันออกหกสองนี่งวดต่อไปมาสัมภาษณ์เลยเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
โอ
เอาลง้ในคลิปพอสาย
นี่แหละคันบ่ถามก็บ่รู้จักเนาะที่ไปที่มาเนาะ
เออ
ว่าเลขเพิ่นน้อย
อืมเพราะว่า เอฟ ซี ในช่องเพิ่นเบิ่งมันก็สิว่าเฮ้ยพ่อใหญ่นี่แม่นผู้ใด
อืมแสดงว่าเจ้า
เนี่ยเนี่ยข่อยติดตามมาเด้
น้อ
อืมเบิ่งทุกช่อง
เทิงผู้นี้
จ้าโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อเด้
อีหลีนี่
อ โอ้เสียงรถ
มื้อนี้เข้ากะบ่ายก็เลยได้เห็นหน้าเพิ่น
เขาเด้อเขาเด้อ
โอ้เข้าเด้อเข้าเข้า
เข้ากะเดึก
เข้ากะดึกเข้าหกทุ่มออกแปดโมง
เขาหกทุ่ม แม่น
เฮ็ดงานอยู่โรงอวดนี่บ่ครับ
แม่นเฮ็ด <laughs> พ้องกันกับผู้นี้
แต่กี้หนูก็ไปมัดไปไปมัดเหมาเพิ่นเป็นช่าง
แต่ผู้นี้ออกมา เออ
อืม
ไว้กันไปเฮ็ดคือพระเจ้าอยู่บ่ได้ดอก
หืม
โค้งสุดท้ายนี่คือได้ยินว่าโค้งสุดท้ายสิฟันให้หางเดียวเลยแม่นบ่
แม่น
มันมั่นใจส่ำงวดที่ผ่านมาบ่น่ะ
ถ้าว่าบ่ถึงงวดผ่านมาดอก
งวดผ่านมามั่นใจคักเนาะป๊า
มั่นใจคักงวดผ่านมานี่
ด หกสองหางเดียวเลยแหม
อืม
อันนี้ก็เก้าสิบแล้วไป
อ่ะ
เก้าสิบ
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 เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
อืมแต่ว่างวดของหันบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อืม
ถ้าเลขสูตรนี้ได้มาคือจั่งซี้สิโทรหาเลย
อืม
อื
จ้า
บอกว่า
ม
สิบ่มีผิดแต่สิแล้วก็สิบ่ไปบนซ้ำแต่ผ่านมาเด้
จ้า
สิล่างอย่างเดียว
อืม
แล้วมันซื้อง่ายบัดนี้
จ้า
อืม
อืม
เลขมันก็บ่ได้ดังเนาะเลขหกสองหกสองหก
งวดว่างหันเพิ่
แม่น
ไม่คนก็ซื้อ
นก็ให้หกสองล่างเนาะผิดแต่ว่ากระโดดขึ้นบนเนาะ
จ้า
แม่นมั่นใจเพราะว่าเฮ็ด
อืม
เฮ็ดมาสี่หนึ่งมันก็หนึ่งสี่เนี่ยมันก็ออกล่างมันบ่ล่ะ
จ้า
ครับ
บัดนี้สองหนึ่งสองหนึ่งก็ออกล่างบัดนี้ห้วยหกสองก็ต้องล่างแล้วบัดนี้เลยมั่นใจเลย
เออ
ทุ่มล่างอย่างเดียวเลย
แม่นจนบอกว่าเจ้าจน
อืม
ว่า
แม่นว่าหกสองล่างเนาะ
เออ
มันไปออกข้างบนเนาะ
ลูกน้องกันว่าเจ้ามั่นใจว่านั่นมั่นใจว่านั่นละ
อยู่โรงงานเขาเจ้าทุ่มล่างนำกันหมดเลยบ่อยู่โรงงาน
ไอ้ลูกน้องติดกันนั่นน่ะสิไปนำกันมาตลอดเอาตารางคือกัน
แม
อ่ืม
แต่ซุมเฮ็ดงานอยู่นำกันจังซี่
ผู้จังหนึ่งก็ขึ้น
เขาเขาเลยถามนะเจ้ามั่นใจว่ามั่นใจว่านั่นละเอาเขาเขาเอายี่สิบคูณยี่สิบอันนี้มันถูกซ้ำ
เออ
อืมเพิ่นกันบนไว้
<laughs> ถูกผู้เดียวซ้ำ
เออ
กันบนไว้
เพิ่นได้กันไว้เนาะ
เออเท่านั้น
โค้งแรกนี่จะให้สองสามคู่พอโค้งสุดท้ายนี่ฟันให้คู่เดียว
แม่น
อ้าวงวดนี้ฟันให้คู่ใดนี่คลิปนี้นี่เป็นโค้งสุดท้ายแล้วแม่นบ่พวกพวกพวกหนูบ่ได้มาอีกแม่นบ่ค่ะ
แม่นโค้งสุดท้ายแล้วเพราะ แม่นแม่น
กันมาอีกก็สิได้คือเก่าอยู่
แม่นเพราะว่า
ก็เลยถือว่าเออ
ก็โตเก่า
คือฟันแล้ว
คือแล้วไปเลย
ถามตัวใดถามเที่ยใดก็ตัวเก่าแล้วบัดนี้
จ้า
เพราะว่าข่อยไล่มาคัก
อืม
นั่นแหละลุงเฮง
แล้ว
คำใดคำนั้น
ลุงเฮงเรามักใส่ลุงเฮงนะจ๊ะ
แม่น เออ
สูตรใดก็ลงตัวเดียวกันคักแล้วแม่นบ่น่ะ
อืม
แม่น
อืม
คือเฮ็ดมาสองมื้อมื้อคืนก็บ่ได้นอนก็เฮ็ด <laughs> สูตรเลขนี่แหละ
อืม
เอ้อเฮ็ดจนบ่ได้นอน
จะบ่ได้รับไปนอนในเอฟซี
เออ
นะคะเอฟ
เอ้ยอืม
ซี เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่บ่ได้นอน
เพราะว่า คือเขาเจ้าเฮาเฮ็ดไปมันไปท่วมเลขดับเขาเจ้าเลยว่า
จ้ะ
จ้า
มันแม่นบ่สูตรเฮ็ดมาก็ได้ตกลงมาคือเก่าอยู่เอ้าก็เลยว่าบ่เกี่ยวกับดับแล้วบัดนี้
อืม
บ่เกี่ยวกับเลขดับเขาเจ้า
ไม่สนดับ
แม่นอีหลี
อืม
ดับได้ก็ออกได้
แม่นคือหลวงพ่อปริศนานั่นล่ะ
อ่า
ก็เบิ่งคลิปเล่าตลอดอืม
อืม
เราฟันว่าแปดก็เอาว่าหั่นว่า
อืมครับ
เลขล่างน่ะ
ครับ
ก็เลยว่าแปดทางนี้ดับบัดนี้เอา
อืม
ระวังสูตรดับของแปดเราก็บ่มาอีหลี
อ่า
เอองวดว่าหั่น
มาแตะเก้า
แม่นเออ
เอางวดนี้
มาคักๆดูติกันกัน
ว่า
เอาหาง
มาดูติ
นี่ก็คือ
เดียวนี่หางเดียวนี่ฟาด
สองเจ็ดศูนย์ตัวเดียวน่ะ
สองเจ็ดศูนย์
เออแล้วก็เจ็ดศูนย์ตัวเดียวน่ะบน
อืม
สองเจ็ดศูนย์อันนี้บนมันบ่น่ะ
อืม
แม่นบน
เลขสองตัวคือเจ็ดศูนย์
อืม
แต่ว่าเจ็ดศูนย์นี่ มันตรงกับเลขอันเฮาไปจับมือเนาะลูกพี่อันเลขหยังก่อน อัน หลวงปู่ไอ้หลวง หลวงปู่ภูขาวไม่ค่อยจับก็ได้เจ็ดศูนย์เลยหลวงพี่
ภูขาวบ่ อืมอืม
อืม
สองงวดติดอะไรเจ็ดศูนย์
แต่ว่าก็กันศูนย์เจ็ดไว้นำล่ะ
จ้า
ไปกลับ
ไอ้กลับด้วยนะคะ
แต่ว่า บ่ซื้อล่างก็ได้เพราะหยัง
อืม
ศูนย์ดับล่างสูตรข่อย
จ้า
เอาศูนย์รับล่างพร้อม
อืม
แม่นแล้วก็ ดับบ่มีมานี่สามกับสี่มันสิแม่นความข่อยบ่อันนี้ลงไว้เบิ่ง
อืม
งวดบ่หันข่อยว่าสี่กับศูนย์ดับ
ดับดับบนคือดับล่างสามกับสี่นี่
บ่มาทั้งบนทั้งล่างนี่ล่ะ
ดับสาม
สามกับสี่นี่
ดับสี่
เออศูนย์ดับล่างอย่างเดียว บนมาได้
อืม
เท่านั้น ห้ามไปซื้อใส่ศูนย์ล่าง
ศูนย์เนี่ย
อืม
ขันล่างนี่หามมีศูนย์
แม่นครับนี่
สามสี่นี่ดับบนล่าง
บ่มาเลยบ่มีเลยใน
ดับล่าง
บ่มีใน
ทั้งบนทั้งล่างนี่บ่มาเลย
แม่นบ่มีเลย
สามกับสี่
ศูนย์ดับล่าง
เออ
ไม่คำมันมาสิบ่เสียบ่สิบ่เสียน้ำมาเขาปลูกบ่
สูตรของ เสียให้ก็ได้เหรอ
โอ้นะ <laughs> ใจ
เพราะว่าหันสี่กับศูนย์บ่มาเอาสี่กับศูนย์ก็บ่มี
จ้ะ อืม
บัดนี้ล่าง หน้าฟันล่างหางเดียวนี่ตัวใด
หนึ่งเก้า
ล่างหางเดียวคือหนึ่งเก้า
ล้างหนึ่งเก้า
ตัวเดียว ยังว่าบ่สนดับกันยังว่า
อืม
ไล่คักแล้วก็ตก
มันบ่มีเลขดับเลขหยังดอกจ้ะ
อืม
ออกได้ทุกตัว
อืม
แม่น
ออกได้ทุกตัว มีเลขดับเลขหยังดอก
ถ้าไปทุอันถ้าสิไปไล่แล้ว ถ้าสิเอาเลขดับเขาเจ้าเฮาบ่ได้ซื้อจักบาท
อืมแม่น
บ่ได้ซื้อจักตัว
แต่ละอาจารย์ในดับบ่คือกัน
แม่นครับ
ดับไปคู่โต
โค้งสุดท้ายของน้าจารย์งวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกเจ็ดข้างบนให้เลขสามตัวหางเดียวสองเจ็ดศูนย์เลขสองตัวเพิ่นให้ซื้อเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เออ
ข้างล่างให้หนึ่งเก้าหางเดียวนะคะสำหรับเลขดับดับบนล่างสามกับสี่ไม่มาดับทั้งบนทั้งล่างสำหรับเลขดับล่างศูนย์ตัวเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
นน้ำหนักเนี่ยสิให้ตัวใดจ้ะ เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์กับหนึ่งเก้านี่
แต่ว่ามันใจลางก็บนเด้งวดนี้
อ๋อมันใจ
มั่นใจหนึ่ง
มัน
ลางหนึ่ง
เก้า
มัน
เออ
เก้า
ใจหนึ่งเก้าหลายกว่า
คือฟันหนึ่งเก้ามั่นใจหนึ่งเก้า
เออ แม่น อีหลี
จะบอกกลับหัวนำบ่หนึ่งเก้ายังเป็นหนึ่งหก
ฮะบ่
กันนะ
เขาเจ้าเขาเจ้าว่าดับมาก็เลยเอา
อันนี้เพิ่นมั่นใจเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
มั่นใจหนึ่งเก้า
มันใจแฮงแต่ว่าดึงเก้าเนี่ย
อืม
บนบ่มั่นใจหลายเท่าล่างมัน
แมนแมนเพราะว่าเฮ็ด
ตูด ตูดหนาใส่เจ้าของก็ได้อันบ่มั่นใจแฮงปานนั้นบ่
มีรถขายรถ
ห่วย
อ่ามีรถขายรถมีบ้านขายบ้านเตี้ย
มีรถ รถรถรถ
แม่
รถรถถีบห่างๆแล้วรถจักรห่างๆแล้วพี่น้อง
เออคือคักแท้เนาะบ้านเนี่ย
อย่าบอกได้ว่าคันมีเมียกับขายเมียผิดแต่ว่าบ่ทันมีเมียนำเขาแม่นบ่น่ะ
บ่มีก็ไปยืมมาขาย <laughs> บ่มีก็ไปยืมมา
เอ
เว้าหยอกเพิ่นเพิ่
ขาย
อ
นคนโสดได้เว้า
อ่า
อ่า
หยอกได้นะคะนะคะแนวทางของน้าจารย์โค้งสุดท้ายบนกับว่ามั่นใจทอลางนะพี่น้องเพิ่นมั่นใจลางฟันลางมั่นใจหางเดียวหนึ่งเก้านะคะข้างบนนี้ยังเป็นเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ
สามกับสี่บ่มาแท้บ่ให้มีให้เห็นเลยในงวดนี้
แมนแมน
สามสี่สามกับสี่ดับบนดับล่างเลขศูนย์ดับล่างมันบ่น่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง แมนดับล่างอย่างเดียวศูนย์
อืมโค้งสุดท้ายแล้วบ่มีอีกแล้วมันบ่
แมน
คันมันมาถามอีกก็หนึ่งเก้าคือเก่าเจ็ดศูนย์คือเก่าอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางค่ะ
แมน เออ แต่ว่าแถมมันเลขสามตัวหอยให้แน่เก้าศูนย์เจ็ดน่ะ
เก้าศูนย์เจ็ด
เออ
ห้อยไปน้ำ
หอยหอย
หอย
อ่าเดี๋ยวสิได้โชว์
ให้แน่
หอยใช่เลยเจ้าจะหอยใช่เลยบัดนี้เจ้า
อีกตัวนี้
หอย
ห้อยนี้ห้อยนี้
เออคิดมักอยู่อัน
ได้เยอะ
จ้า
เก้าศูนย์เจ็ดนี่
เก้าศูนย์เจ็ด
เออมันเคยออกสุปี
เพราะว่ามันต้องเป็นบนคือกันนะ
จ้า
แมนแมน
อืมอืมมันก็ยัง
สามตัวน่ะ
อยู่บนมันอยู่
ลงไทยเนาะลงไทย
เออ
บนเก้า
ด้วยอัน
นี่ละ
ศูนย์เจ็ดอยู่บนอ้าวสรุปว่าข้างบนมีสองเจ็ดศูนย์กับเก้าศูนย์เจ็ด
เออเลขสามตัว
ข้างล่างก็ยังยืนยันฟันหางเดียวหนึ่งเก้านะคะจะว่าคันเลขสี่กับเลขสามมาให้ลุงเฮงมากินเบียร์มันบ่
แถมไปนำนะ แมน ไว้เลี้ยงร่างหนึ่งเลย
ป้าเออมันก็แห้งเลยแต่
แม่ โอ้ ยข่อยบ่ตัดแน่นี่ข่อยบ่ตัดแน่
บ่ตัดเอาเป็นพยานไว้เนาะเนาะ
เป็นพยานไว้เด้อ เอฟ ซี เพิ่น
เพราะว่าข่อย
ถูกใจเนาะ
ข่อยเฮ็ดมาสองงวดแล้ว
จ้า อืม
มันบ่มีเลยนะ
อื
อืม
ม
นี่คือความมั่นใจ
อืม
อีหลีก็เลยว่ามาเบิ่งสูตรแล้วเนี่ยมันมาออกสามเที่ยเนี่ย
ครับ
อืม
สองเที่ยมามันบ่มีอีหลี
ครับ
ในสองตัวนี่
วันนี้เราก็มาลองพิสูจน์เบิ่งนะลองลองพิสูจน์เบิ่ง
แต่กี้ผมมีอาจารย์ผมผู้หนึ่ง
เออ
เพิ่นคันเพิ่นสั่งดับตัวใดนี่เพิ่นว่าดับตัวใดคือบ่มาเลยเพิ่นท่าเหยียบหน้า
เออ
คันมันมานี่เพิ่นสิขี่รถให้ไปเหยียบ
อืม
มันมาบ่ล่ะบัด
มันบ่มาจักเทื่อ
อืม
ตะตะกี้เต้
อีหลีเด้
แต่กี้
อืม
เอาเลขข่อยคือเป็นเลขสามบัดนี้ข่อยคือมักแต่เลขสามงวด
อ้
ก็ยังมาบอก
นี้วะ
าว
ไว้สายแล้ว
เว้าเป็นแนวทางไว้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
แล้วว่านี่เลขบ่มานำกันนี่
อืม
ศูนย์หนึ่งสองสามนี่ก็ห้ามจับใส่กัน
อืม
ซุ่มว่าศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์นี่แล้วได้กระท่าเบิ่งว่าอันนี้เป็นสูตรของเจ้าดอก
อืม
จ้า